สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะครู Rung Happy Yoga ค่ะ วันนี้มาทำคลิปนะคะ ในเรื่องของสำหรับการปวดหลังสำหรับคนที่มีหลังตึงหลังแข็งนะคะ ตรงนี้เนี่ยครู Rung ก็จะมีเหมือนจะทำเป็นย่อยๆนะเป็นเป็น อี พี อี พี ไปนะคะ อี พี แรก อี พี หนึ่งเนี่ยก็จะมีอธิบายให้ฟังเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเหมือนโกฝึกกันไปเรื่อยๆเนาะอ่ะมาดูว่าทำไมนะคะสาเหตุของกล้ามเนื้อหลังเนี่ยที่มันตึงอะนะคะ ก็นั่งนานๆนั่นแหละเนาะนั่งนานๆนะคะ แล้วก็เอ่อสะพายเป้หนักๆเนาะแล้วก็ยืนนานเนี่ยก็ใช่เหมือนกันนะคะ คุณ Rung เคยทำคลิป short คลิปสั้นออกไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เนาะกล้ามเนื้อที่มันหลังเนี่ยมันตึงเนี่ยมันจะกล้ามเนื้อหลังเนี่ยเรามันมันจะเหมือนเล็กๆมาขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันก็จะแผ่ขยายมาแถบนี้ อ่ะทีนี้มันก็อยู่ข้างๆกระดูกสันหลังเรานั่นแหละเนาะแล้วมีกล้ามเนื้ออีกส่วนหนึ่งนะคะที่มันอยู่รอบๆซี่โครงรอบๆลำตัวของเราอะค่ะมันจะอยู่รอบๆลำตัวเราเนาะตรงเนี้ยถ้าด้านด้านหลังและด้านข้างๆรอบๆเนี่ยถ้าแบบว่ามันตึงมากมันก็จะหดสั้นใช่ไหมมันเกร็งใช่ป่ะมันก็จะดึงให้กระดูกสันหลังพวกเนี้ย เครียดแล้วก็หล่นลงมามันก็ทำให้เกิดอาการปวดหลังแถมไม่พอไปดึงคอบ่าไหล่ก็ปวดขึ้นมาบริเวณคอบ่าไหล่อีกเช่นกันเนาะเพราะฉะนั้นในกลุ่มท่าเนี่ยที่นุ่งดีไซน์มาหรือว่าเลือกมาให้เนี่ยก็คือไม่ทำเซตหนึ่งไม่ต้องเยอะนะคะหรือว่าใครจะทำแบบ เต็มเซตแบบคุณลุงเลยก็ได้นะคะหรือจะทำเป็นบางท่าก็ได้ถ้าไม่มีเวลาเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาฝึกกันเพื่อให้มันให้ให้หลังของเรากล้ามเนื้อเนี่ยมันนุ่มขึ้นนะคะทุกคนก็จะได้สบายตัวขึ้นอ้อถ้าเกิดกล้ามเนื้อเราคลายแล้วนะมันก็จะไม่ไปบีบ ซี่โครงเนี่ยให้มันสควีซเข้ามาใช่ปะแล้วพอพอมันแน่นมากนะมันก็จะทำให้พวกปอดอย่างเงี้ยค่ะที่อยู่ข้างในเนี่ยหัวใจเนี่ยทำงานได้ไม่ดีเพราะนั้นระบบหมุนเวียนเลือดก็ไม่ดีระบบหายใจก็ไม่ดีก็จะนำมาสู่แบบโรคภัยแล้วก็ภูมิต้านทานก็ลดลงด้วยเนาะอ่ะเรามาฝึกกันค่ะ เชิญท่านเสด็จกลับที่เดิมนะคะ ชื่อขอบคุณนะคะ อ่ะมานะคะ เริ่มจากชายโพสค่ะ ห้าท่าง่ายๆนะคะใครก็ทำได้เนาะอ่ะมาค่ะชายโพสค่ะ นิ้วเท้าชิดติดกันเอาสะโพกไปหาส้นเท้านะคะและเดินมือมาเหมือนเดิมนะถ้าใครสะโพกมันลอยนะคะแล้วศีรษะไม่ลงเอาสะโพกไปด้านหลังก่อนเนาะตึงน่องมากเอาผ้าไปรองนะคะค่อยๆวางศีรษะลงค่ะ ถ้าชายโพสก็จะช่วยนวด ยืดแนวกระดูกสันหลังของเราเบาๆ หลังของเราจะผ่อนคลายในท่านี้นะหายใจลึกๆค่ะ เราจะค้าง แปดถึงสิบ ลมหายใจก็ได้นะคะ หายใจลึก หายใจออกยาวๆ ไม่มีเวลาห้าลมก็ได้นะคะ ถ้ามีเวลามากก็อยู่จนให้เรารู้สึกหลังมันผ่อนคลายสบายๆค่ะ ใครรู้สึกเมื่อยคอมากเอาบล็อกมาลองนะ บล็อกหรือหมอนหรือผ้าก็ได้ หรือวางกำปั้นก็ได้ ท่า Child Pose เนี่ยมันเหมือนเป็นท่าเตรียมสมาธิที่จะเข้าสู่คลาสได้เช่นกันนะคะ หายใจลึกๆค่ะ เราได้นวดน่องในท่านี้ด้วยนะ ถ้าน่องเราคลายนะคะ ก็จะทำให้หลังของเรานุ่มเช่นกัน หายใจเข้าค่ะ รู้สึกผ่อนคลายลำคอแผ่นหลัง คอบ่าไหล่ หายใจออกส่งสะโพกลงไปหาส้นเท้าเรานะ เท่าที่เราไหวค่ะ ความรู้สึกเราสำคัญนะ ความรู้สึกเครียด ความรู้สึกหดหู่ก็จะทำให้ร่างกายทำให้กล้ามเนื้อเราเครียดไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทำอารมณ์ของเราให้รู้สึกผ่องใส แจ่มใสอยู่ตลอดเวลาค่ะ ขออีกหนึ่งลมหายใจนะ หายใจเข้าค่ะ และหายใจออก จากนั้นให้เราค่อยๆยกตัวขึ้นมาช้าๆอ่ะ เราจะนั่งในท่านี้เพราะว่า เอ่อ ต้องการที่จะนวดน่องไปในตัวด้วยนะคะ มาค่ะ จากนั้นนะคะเรามาทำ side bending ด้วยเลยนะคะ มันจะทำให้ยืดกล้ามเนื้อด้านข้างลำตัวของเรานะ ประสานมือค่ะ หายใจเข้าเหยียดขึ้นค่ะ ขอ dynamic ห้ารอบ หายใจเข้านะคะ ยืด ยืดให้สุด เวลาเรายืดตรงเนี้ย ข้างๆเหมือนเรายืด ยืดขึ้นเนี่ยนะ มันก็จะยืดกล้ามเนื้อของเราด้วยนะคะ หายใจเข้านะ หายใจออกเอียงไปทางด้านขวา อ่ะ ไหล่ซ้อนไหล่มองรักแร้ซ้าย กลับคืนมา center ขอห้ารอบค่ะ หายใจออกส่งมาทางด้าน ด้านซ้ายค่ะ เอียงขวา หายใจเข้า center หายใจออกไปทางด้านขวา ยืดฝั่งซ้ายนะ หายใจเข้ากลับมา หายใจออกรอบที่สอง อย่าเกร็งคอนะ หายใจเข้ากลับมา หายใจออกรอบที่สามนะคะ หายใจเข้ากลับคืน หายใจออกไปนะคะ หายใจเข้ากลับคืนนะคะ หายใจออกค่ะ ไปยืดค่ะ หายใจเข้ากลับคืน สังเกตสีข้างด้านข้าง หายใจออกยืดนะ อย่าเกร็งคอนะ หายใจเข้ากลับคืนมา สุดท้ายเราค้างค่ะ หายใจออกยืดกลุ่ม side bending พวกนี้นะคะ นอกจากมันจะยืดกล้ามเนื้อด้านข้างลำตัวเราแล้ว มันยังทำให้ยืดไปถึงพวกเส้นประสาทคอบ่าไหล่ ทำให้เราลดอาการไมเกรนนะคะ ลดอาการปวดหัว ลดความเครียดด้วยค่ะ จากนั้นกลับขึ้นมาหายใจเข้าค่ะหายใจออกเอียงค่ะ นับห้าถึงแปดถึงสิบลมหายใจก็ได้นะคะค้างไว้ค่ะ แปดค่ะเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองค่ะหนึ่งกลับคืนมากางแขนออกเสมอแนวไหล่พยายามอย่าให้ข้อมือเนี่ยมันสูงกว่าหัวไหล่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นปวดคอบ่าไหล่นะอ่ะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกบิด twist ค่ะเอามือซ้ายแตะหัวไหล่ขวาค่ะมือขวาอ้อมหลังเอวมาขัดไว้จับต้นขาได้จับจับไม่ได้ไม่เป็นไรเราจะทำห้ารอบนะคะหายใจเข้ากลับคืนมา หายใจออก twist ค่ะบิดนะ ยืดสีข้างด้านข้างได้ได้บิดกระดูกสันหลังด้วยกล้ามเนื้อหลังด้วยหายใจเข้าค่ะหายใจออก twist ค่ะรอบที่สอง หายใจเข้าตรงกลางหายใจออก twist ค่ะ หายใจเข้าตรงกลางหายใจออก twist รอบที่สาม หายใจเข้าตรงกลางหายใจออก twist รอบที่สามเช่นกัน หายใจเข้ากลับมาหายใจออก twist รอบที่สี่ หายใจเข้ากลับมาหายใจออก twist ค่ะ หายใจเข้า center หายใจออก twist รอบนี้นะให้เราค้างไว้ค่ะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกเรายกแขนข้างซ้ายขึ้นค่ะ แล้วก็มองผ่านไหล่ทางด้านขวาของเราไปด้านหลัง มองให้สุดหางตานะคะจะได้บริหารสายตาไปด้วยนะ บิดเรายืดกล้ามเนื้อหลังแนวกระดูกสันหลังจะได้ไม่เครียดอย่าเกร็งคอนะคะแปดค่ะเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองค่ะหนึ่งกลับขึ้นมาหายใจเข้าหายใจออก twist ค่ะ ยกแขนข้างขวาของเราขึ้นนะบิดเบาๆอย่าเกร็งคอนะคะมองผ่านไหล่ซ้ายมองไปทางกลางหลังด้านล่างของเรานะคะมองลงพื้นล่างเนาะหายใจเข้าลึกๆได้ยืดคอด้วยนะคะนอกจากเรายืดกล้ามเนื้อลำตัวเรายืดกล้ามเนื้อหลังนะแปดค่ะเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองค่ะหนึ่งกลับคืนมาหายใจเข้าค่ะหายใจออกลดลงอ๋อจากนั้นนะคะมาเปลี่ยนนะคะเป็นท่าแมว cat cow pose คุณลุงลืมบอกไปใครที่รู้สึกว่าบางคนเขาจะตึงน่องมากๆอ่ะมันนั่งท่านี้มันทรมานมีบล็อกเอาบล็อกสอดมีหมอนเอาหมอนสอดเนาะอ่ะมาค่ะ จากนั้นนะคะมาทำท่า cat cow cat cow pose เนี่ยค่ะคุณลุงจะชอบให้เวลาเข้าคลาสทุกครั้ง จะชอบให้ทำท่านี้ ด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นการเหมือนวอร์มหลังไปในตัวนะคะทุกคนเวลาจะฝึกท่าโยคะเนี่ยอย่าลืมท่านี้นะมันจะลดการบาดเจ็บได้เยอะทีเดียวนะคะมันจะทำให้หลังของเรานุ่มเวลาเราไปทำท่าอื่นๆเนี่ยมันก็จะไปได้ง่ายนะคะข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่หัวเข่าอยู่ใต้ข้อต่อสะโพกคุณนุ่งถอยหลังให้เห็นมือนิดนึงนะ อ่ะโอเคค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะ ถ้าใครไหล่กว้างนะคะมีกล้ามนะขยับออก หนึ่งถึงสอง นิ้วนะคะจะได้ไม่เกร็งเกินไปเนาะตั้งส้นเท้าไว้ค่ะหายใจเข้าให้เราแอนหลังเชิดหน้าเปิดไหล่ ลมหายใจออกโก่งหลัง ขมิบก้น เขมวท้อง ครูรุ้งขอเพิ่มหน่อยนะคะ หายใจเข้าจิกปลายเท้าหมายถึงว่าตั้งส้นเท้าขึ้นมาเราจะได้บริหารข้อเท้าด้วยค่ะ หายใจออกโก่งหลังค่ะ ในท่าแมวโกรธ หายใจเข้าจิกปลายเท้าไล่กระดูกสันหลังในท่าวัว ลมหายใจออกราบหลังเท้าโก่งหลังในท่าแมวนะคะ หายใจเข้าจิกปลายเท้ารอบที่สี่ไล่กระดูกสันหลังให้นุ่มนะคะ หายใจออกโก่งหลังเขมวท้องตามองสะดือขมิบทวารขมิบช่องคลอดฝีเย็บด้วยนะ หายใจเข้าจิกปลายเท้าแอนหลังเชิดหน้าเปิดไหล่ ลมหายใจออกโก่งหลังเขมวท้องตามองสะดือทำห้า แปดหรือสิบรอบนะคะ หายใจเข้าแอนหลังเชิดหน้าเปิดไหล่ ลมหายใจออกโก่งหลังขมิบก้นเขมวท้องระวังอย่าให้ศอกแอนนะ หายใจเข้าจิกปลายเท้าแอนหลังเชิดหน้า ลมหายใจออกโก่งหลังขมิบก้นเขมวท้องตามองสะดือค่ะ อีกสามรอบ หายใจเข้าจิกปลายเท้าตั้งส้นเท้าแอนหลังเชิดหน้า ลมหายใจออกราบหลังเท้าโก่งหลังขมิบก้นเขมวท้องไม่เกร็งคอ หายใจเข้าจิกปลายเท้าแอนหลังเชิดหน้าเปิดไหล่ ลมหายใจออกโก่งหลังเขมวท้องตามองสะดือนะคะ หายใจเข้าจิกปลายเท้าแอนหลังเชิดหน้าในท่านี้นะ ค้างไว้ค่ะ มองปลายจมูกของเราหลังเรานุ่มแล้วนะคะ กล้ามเนื้อเราสบายค่ะ แปดค่ะ เจ็ด หก ห้า สี่ ชี้ก้นออกไปขึ้นบนเพดานเลยนะ สามค่ะ สองค่ะ หนึ่ง โก่งหลังค่ะ ราบหลังเท้าอย่าเกร็งคอตามองสะดือค้างไว้นะ แปดค่ะ เจ็ด ขมิบก้นขมิบทวารฝีเย็บนะคะ หก ห้า สี่ สาม สองค่ะ หนึ่ง กลับคืนมาหายใจเข้าค่ะ หายใจออกให้เราค่ะ เปลี่ยนท่ากัน เคลียร์หลัง หลังแอนหลังโค้งหลังแล้วนะคะ แล้วด้านข้างเราก็ได้แล้ว แนวบิดเราได้แล้ว เรามาเคลียร์สะโพก การที่หลังมันตึงเนี่ย บางทีมันตึงมาจากสะโพกด้วยนะคะ เพราะมันก็มันก็มาจากเหมือนเกี่ยวพันกับกล้ามเนื้อหรือเส้นทั้งหมดในร่างกายเรานะคะ แต่โอเคเราก็เราก็เน้นหลังแล้วก็กล้ามเนื้อส่วนบน แต่ทีนี้เคลียร์ส่วนล่างด้วยนะคะ เพื่อทำให้มันได้ยืดได้เต็มที่ได้มากมากขึ้นเนาะ อ่ะมามือวางด้านด้านข้างลำตัวเราปลายนิ้วชี้ออกก็ได้นะคะ windshield wiper นะคะ สักสิบครั้งค่ะ ล้มมาสะโพกฝั่งนี้ได้ขยับเนาะ เส้นด้านข้างขาค่ะ อ่ะมานะคะ หนึ่งค่ะ สอง สาม สี่ เวลาทำท่านี้นะ สะโพกมันจะไถไปข้างหน้าหน่อยช่างมัน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ขาขวาค่ะ ตะตุ่มขวานะ วางบนเข่าซ้าย แล้วอุ้งเท้านะ ทางด้านซ้ายของเราค่ะ วางลงไปนะคะอ่าแล้วจากนั้นให้เราเขย่าหน่อยสักสิบครั้งหนึ่งค่ะ สอง มันจะยืดจากแนวเอวของเราไปเลยนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วกดค้างค่ะ มองผ่านไหล่ทางด้านซ้ายไป ห้า สี่ สาม สอง ค่ะ กดในจุดสบายนะ หนึ่ง กลับคืนมา สลับข้างค่ะ เราล้มไปทางซ้ายนะ อ่า ล้มเข่าไปทางซ้ายเสร็จแล้วให้เราเอาขาซ้ายเนี่ยขึ้นบนเข่าขวาระวังเข่านิดนึงนะคะ อุ้งเท้าขวาวางลงพื้นค่ะ โยกหน่อยนิดนึงนะคะ มันจะยืดไปถึง แนวกระดูกสันหลังของเราและกล้ามเนื้อหลังเลยทีเดียวนะ หนึ่งค่ะ สอง สบายสะโพกด้วย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ กดลงนะคะ ตึงเส้นเข่ายืดสะโพกนะ ให้เลือดไหลเวียนนะแล้วมันก็จะยืดผ่อนคลายมาถึงหลังของเราด้วยค่ะ มองผ่านไหล่ทางด้านขวา ห้า ค่ะ สี่ สาม สอง ค่ะ หนึ่ง ค่อยๆกลับคืนมา หายใจเข้าค่ะ หายใจออกเสร็จแล้วนะคะ อ่า ไปฝึกกันดูเนาะ ง่ายๆไม่ยาก ห้าท่าค่ะ แล้วก็หวังว่าหลังของทุกคนคงจะนุ่มขึ้นจากหลังแข็งๆตึงๆนั่งนานๆเนาะ แล้วก็อาการปวดหลังก็จะคลายนะคะ กล้ามเนื้อไม่เครียด เลือดลมไหลเวียนดี กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของเราด้วยนะคะ เจอกัน อี พี สอง ค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆคลอดออกมาเลยนะคะ นามัสเตค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูลุงด้วยนะ เดี๋ยวทำคลิปดีๆมาสู่กันค่ะ ฝึกไปด้วยกันนะคะ